อ่า เพราะฉะนั้นสูตรที่เราใช้นะครับ พลังงานไฟฟ้าเท่ากับกำลังไฟฟ้าคูณด้วยเวลา นะ ซึ่งกำลังไฟฟ้าเราต้องใช้เป็นกิโลวัตต์นะครับ เพราะว่าเรา ใช้ในปริมาณที่มากนะ เวลานะครับต้องเป็นชั่วโมง ดังนั้นเราก็จะได้สูตรก็คือ W เท่ากับ P คูณกับ T นะครับ สูตรนี้ อ่ะ คราวนี้เราก็ต้องมาคำนวณนะในการหา ค่าของพลังงานไฟฟ้า อ่ะ เริ่มที่อะไรครับ เริ่มที่ เตารีดใช่ไหม เตารีด สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หนึ่งพัน วัตต์ อ่ะ เมื่อวานบอกแล้วว่าโวลต์คืออะไรครับ โวลต์ก็คือค่าของ ความต่างศักย์ใช่ไหมครับ ของไฟบ้านที่เราใช้นะ ส่วนวัตต์ก็คือค่าของกำลังไฟฟ้า นะ เวลาก็ เวลาที่ใช้ของเครื่องไฟฟ้านั้นๆ อ่ะ คราวนี้เราก็มาแทนเลยครับ นะ ก็จะได้ว่านะครับ พลังงานไฟฟ้า อ่ะ เท่ากับครับ อ่ะ ค่ากำลังของเราก็คือ หนึ่งพัน วัตต์ นะ เราต้องทำเป็นกิโลวัตต์ก็คือไปหารอะไรครับ หารด้วย หนึ่งพัน อ่ะ จากนั้นก็คูณด้วย เวลา นะ เวลา สามสิบ นาที นะ สามสิบ นาทีก็คือเท่าไหร่ครับ ครึ่งชั่วโมง ใช่ไหมครับ อ่า ครึ่งชั่วโมง อ่า ก็คือ ศูนย์จุดห้า นั้นตรงนี้เราก็รู้เลยครับว่าจะสิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้าไปทั้งหมดกี่หน่วย นะ ตรงนี้เราก็ตัดครับ หนึ่งพัน นะ เพราะนั้น ค่าพลังงานไฟฟ้าที่เราต้องเสียไปก็คือ ศูนย์จุด ห้า หน่วยนะ หรือ ศูนย์จุดห้า ยูนิตนั่นเอง ก็ดูช้อยครับ ข้อที่หนึ่ง นะ ถูกครับ สอง ถูกครับ สาม ถูกครับ ต่อมา สี่ ครับ ถูกครับ ศูนย์จุดห้า หน่วยหมดเลย นะ คราวนี้มาดู ว่าเราจะต้องเสียค่าไฟฟ้าเนี่ย กี่บาท เราบอกกำหนดให้โจทย์กำหนดให้หน่วยละ สอง บาท นะ เพราะนั้นเราก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ก็คือ หนึ่งส่วนสอง ใช่ไหมครับ อ่ะ คูณกับ สอง นะ อ่ะ คูณกับ สอง เพราะนั้นนี้เราก็ตัดครับ นั้นเราจะต้องเสียค่าพลังงานไฟฟ้าทั้งหมด หนึ่งจุด ศูนย์ศูนย์ บาท ข้อนี้ นะ ก็จะตอบข้อ สาม ครับ อ่ะผ่านเนาะได้อยู่นะครับข้อนี้ อ่ะต่อมาครับในข้อถัดไป เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเมื่อเราต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องหนึ่ง เข้ากับความต่างศักย์สองร้อยยี่สิบโวลต์ นี้เราให้ค่าของ V มาครับความต่างศักย์ มีกระแสไฟนะครับไหลผ่าน หนึ่งจุดหนึ่ง แอมแปร์ นะกระแสครับเราใช้แทนเป็นตัว I กระแสไฟฟ้า ถ้าเราต่อเครื่องใช้ไฟฟ้านี้เข้ากับความต่างศักย์ หกสิบโวลต์ เพราะฉะนั้นเดิมเนี่ยไฟบ้านเราความต่างศักย์สองร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ยค่ามาตรฐานอยู่แล้วแต่ถ้าเรานำไปต่อเนี่ย ศักย์ไฟฟ้ามันลดลงจากสองร้อยยี่สิบเนี่ยลดลงเหลือเท่าไหร่ครับ ลดลงเหลือหกสิบโวลต์ถามว่ากระแสเนี่ยมันจะไหลผ่านเครื่องใช้นี้เท่าไหร่ นั่นหมายความว่าศักย์ไฟฟ้าลดจากสองร้อยยี่สิบเหลือหกสิบกระแสไฟฟ้าก็ต้องลดตามด้วย นะเขาก็เลยถามว่าแล้วกระแสเนี่ยเท่าไหร่ ถามหา I ครับ นะกระแสก็ต้องคำตอบก็ต้องน้อยกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง อยู่แล้วนะซึ่งในช้อยเราเนี่ยน้อยกว่าหมดเลย ซึ่งในช้อยเราน้อยกว่าหมดเลยนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องมาเข้าสูตรนะครับกฎของโอห์ม อันนี้เป็นเนื้อหาของม สาม นะครับจากกฎ ของโอห์ม นะมีว่า V เท่ากับ ไอ อาร์ กฎของโอห์มนะครับ V เท่ากับ ไอ อาร์ นะซึ่ง V ตรงนี้ก็คือค่าของ ความ ต่างศักย์ ไฟฟ้า I ก็คือค่าของ กระแสไฟฟ้า R ตัวนี้ครับ R ก็คือค่าของความ ต้านทาน นะครับความต้านทานไฟฟ้า ซึ่งเหตุการณ์แรกเนี่ยโจทย์ให้ค่าของศักย์ไฟฟ้าเรามาสองร้อยยี่สิบ อ่าให้ค่า V เรามา ให้ค่า I เรามา หนึ่งจุดหนึ่ง แต่เรายังไม่รู้ใช่ไหมครับว่าค่า R ความต้านทานเราเท่าไหร่ เราก็ต้องมาหาค่าความต้านทานของ เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องนี้ก่อน นะครับก่อนที่จะลดความต่างศักย์ลง จากสองร้อยยี่สิบเป็นหกสิบอ่ะเราก็หาก่อนเลยครับ นั้นจากกฎของโอห์มแล้วเราก็จะได้ว่านะครับ เดิมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ V เท่ากับ ไอ อาร์ V สองร้อยยี่สิบเราดึงมาเลยครับ เท่ากับ I I คือ หนึ่งจุดหนึ่ง คูณกับ R เราไม่ทราบครับเราต้องหา R ออกมาก่อน ตามนั้น R ความต้านทานก็จะได้เป็น สองร้อยยี่สิบ หารด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง อ่าเพราะนั้น R ความต้านทาน ได้เป็นสองร้อยหน่วยเป็นโอห์ม อ่าได้นะครับ นะเพราะนั้นเขาลดความต่างศักย์ลงใช่ไหมครับจากสองร้อยยี่สิบลดลงเหลือหกสิบ นะลดลงเหลือหกสิบโวลต์ นะเพราะนั้นอย่างที่บอกว่าถ้าความต่างศักย์ลด ค่ากระแสก็ต้องลด นะโดยค่าความต้านทานความต้านทานของเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ยังคงที่อยู่เหมือนเดิม นะครับสองร้อย โอห์มนะอ่ะก็ ลองหาครับเมื่อลดค่าของ ความต่างศักย์ลง นะก็จะได้ว่า V เท่ากับ ไอ อาร์ เหมือนเดิมครับ เพราะฉะนั้น V จากสองร้อยยี่สิบลดลงเหลือหกสิบ นะเท่ากับ I เราไม่ทราบครับ ส่วน R ของเราคือความต้านทานสองร้อย นะเป็นความต้านทานของเครื่องใช้ไฟฟ้า เราก็จะได้ I ออกมาครับเพราะฉะนั้น I เท่ากับ หกสิบหารด้วยสองร้อย ก็ได้คำตอบครับ I เท่ากับ ศูนย์จุดสามศูนย์ หน่วยเป็นแอมแปร์ นะคำตอบของเราก็จะตอบข้อที่สองครับ อ่ะโอเคนะเพราะฉะนั้น สูตรที่เพิ่มมานะครับกฎของโอห์มนะเรารู้นะครับ V เท่ากับ ไอ อาร์ โดยแต่ละตัวเนี่ยหมายถึงอะไรบ้างนะครับแล้วก็แทนค่า อ่ะต่อมาครับใน โจทย์ข้อต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ การหา ขนาดของฟิวส์หรือหาจำนวนหลอดที่ต่อกันแล้วทำให้ฟิวส์ไม่ขาด เริ่มต้นครับบ้านหลังหนึ่งใช้ฟิวส์ขนาด สิบห้า แอมป์อันนี้ถือว่าใช้สูงมากนะเพราะตามบ้านเรือนเนี่ยเราใช้ฟิวส์แค่ห้าแอมป์ นะปกติเลยแสดงว่าสิบห้าแอมป์นี้ต้องทำกิจการหรือประกอบธุรกิจเพิ่ม นะแอมป์สูงมากค่าไฟก็ต้องเสียเยอะ นะครับใช้ทั้งหมดสิบห้าแอมป์ ถ้าใช้หลอดไฟ ซึ่งเขียนข้างหลอดว่าสองร้อยยี่สิบโวลต์ อ่านี่คือไฟบ้านใช่ไหมครับ หนึ่งร้อยสิบวัตต์ก็คือกำลัง นำมาต่อ นะนำมาต่อ กันแบบขนาน จะได้ประมาณกี่หลอดฟิวส์จึงไม่ขาด นำมาต่อแบบขนานเพราะนั้นไฟบ้านไฟบ้านเราจะต่อวงจรแบบขนานนะ ไฟบ้านเรานะครับจะต่อแบบขนาน จะต่อแบบขนานนะครับนั้นถ้าการต่อแบบขนานข้อดีคืออะไรครับ ถ้าหลอดใดหลอดหนึ่งขาดนะสมมติว่าหลอด ตรงกลางขาด นะขาดหนึ่งหลอด หลอดที่เหลือก็จะไม่ขาดนะครับก็จะไม่ดับเพราะว่ากระแส I เนี่ยกระแสไฟฟ้าเราเนี่ยเวลามันไหล นะก็จะไหลผ่านทุกหลอดนะครับผ่านขึ้นไปหลอดบน นะหลอดบนก็สว่างครับ ลงมา หลอดกลางกระแสอ่าหลอดขาดกระแสผ่านไม่ได้ นะก็ดับส่วนหลอดด้านล่างครับกระแสผ่านได้หลอดไฟก็ติดเหมือนเดิม อ่า อ่านี่คือทิศทางการไหลของกระแสนะเพราะฉะนั้นข้อดีของการต่อแบบขนานคือถ้าหลอดใดหลอดหนึ่ง ขาดหรือดับ หลอดที่เหลือสามารถที่ทำงานต่อได้ อ่าก็เลยมาใช้ในการต่อไฟบ้านอาคารบ้านเรือนต่างๆนะอ่าโอเคตรงนี้โจทย์ต้องการทราบ นะครับต้องการทราบว่าจะต้องต่อกี่หลอดเนี่ยฟิวส์ถึงจะไม่ขาด นะเพราะฉะนั้นโจทย์ให้ค่าของ V เรามา ให้ค่า P เรามานะให้ V ให้ P กำลัง อ่ะเราก็หาได้เลยครับจากสูตร ถ้าเป็นเรื่องของฟิวส์มีสูตรเดียวนะ P เท่ากับ ไอ วี หรือ วี ไอ อันนี้สูตรเดียวครับ เป็นเรื่องของฟิวส์ มีสูตรเดียวเท่านั้น อ่ะเพราะนั้นก็แทนค่าครับ P หนึ่งร้อยสิบ วัตต์ เท่ากับ I V คือสองร้อยยี่สิบ หา I ออกมาครับ เพราะฉะนั้น I จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ ส่วนด้วย สองร้อยยี่สิบ โอเคครับ ตรงนี้เราก็ตัด นะเพราะฉะนั้น I เราจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า หน่วยเป็นแอมแปร์ นั้น ศูนย์จุดห้า ที่เราได้เนี่ยก็คือ หนึ่ง หลอด หนึ่ง หลอดเนี่ยเราใช้ไฟ ศูนย์จุดห้า แอมแปร์ นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราใช้ฟิวส์ สิบห้า แอมป์ เราจะได้กี่หลอด เราก็ต้องเทียบบัญญัติไตรยางศ์อ่ะ เทียบได้เลยครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เทียบว่า หนึ่ง หลอดใช่ไหมครับ อ่ะ ศูนย์จุดห้า แอมป์ นะ ศูนย์จุดห้า แอมป์ เราใช้ได้ หนึ่ง หลอด แล้วโจทย์กำหนดมากี่แอมป์ครับ บ้านหลังนี้ โจทย์กำหนดมา สิบห้า แอมป์ นะ ถ้า สิบห้า แอมป์ เนี่ย เราจะได้กี่หลอด อ่า เราก็จะได้เป็น สิบหนึ่ง คูณกับ สิบห้า แล้วหารด้วยเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดห้า นะ ศูนย์จุดห้า ก็คือ หนึ่งส่วนสอง ใช่ไหม ตรงนี้ อ่ะ ศูนย์จุดห้า เราก็คือ หนึ่งส่วนสอง อ่า แล้วก็ตบสองขึ้นไปคูณกับ สิบห้า เลย นะ เพราะฉะนั้นนี้ก็จะได้เท่ากับกี่หลอดครับ สามสิบ หลอดนั่นเอง ลักษณะแนวสอบเข้าเนี่ยจะเจอบ่อยนะ ลักษณะแบบนี้ครับ นั่นแสดงว่าเราต้องแม่นสูตรของฟิวส์ นะครับ แล้วก็แม่นเรื่องวงจร เนาะ โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อหนึ่งครับ สามสิบ หลอด อ่ะ ได้นะครับ ตรงนี้นะ โอเค ต่อมาครับ สุดท้ายก็จะเป็น วงจร ให้วงจรเรามา อ้าว ถ้าต้องการวัดกระแสไฟฟ้าทั้งหมดในวงจรเลย ตามรูป จะนำแอมมิเตอร์ต่อเข้าในวงจรตามข้อใด เพราะฉะนั้นเราวัดกระแสนะครับ เราก็ต้องใช้แอมมิเตอร์ในการวัด นะครับ ทำหน้าที่ในการวัดค่าของกระแส นั้นแอมมิเตอร์ต้องต่อแบบไหนครับ แอมมิเตอร์เราต้องต่อ แบบ อนุกรมเท่านั้น นะซึ่งในตัวเลือก choice เนี่ยเป็นอนุกรมหมดเลย นะซึ่งในตัวเลือกเราเป็นอนุกรมหมด นะ นะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราต่อนะครับ เราต้องต่ออนุกรม นะ กับตำแหน่งที่เราต้องการทราบก็คือตำแหน่ง x ตรงนี้ครับ นะเพราะนั้นเราก็ต้องเชื่อมนะครับแอมมิเตอร์เราตำแหน่งนี้ครับ เพราะแอมมิเตอร์จะไปวัดค่าของ x นะว่า x เนี่ยมีค่ากี่แอมแปร์นะครับ ก็คือหาค่ากระแสออกมา หาค่า I ออกมานะว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะฉะนั้นแอมเนี่ยต่อเชื่อมระหว่าง x กับอะไรครับ x กับตัวต้านทานที่สี่นะเป็นการต่อแบบอนุกรมนะเพราะฉะนั้นถ้าเราไล่ทิศทางการไหลของกระแส กระแสก็จะไหลปกติครับ เพราะว่ากระแสไหลจากบวกไปลบกระแสไหลผ่านจุด x นะครับ ผ่านแอมมิเตอร์ ผ่าน อาร์ สี่ นะครับตัวต้านทานที่สี่ มายังจุด C จากนั้นก็เกิดการแยกของกระแสครับสองทิศทางนะกระแสด้านบนก็ผ่าน อาร์ สอง แล้วก็ผ่าน อาร์ หนึ่ง ผ่านมาครับ ผ่าน อาร์ สอง มาลงมาที่จุด B อ่ะแล้วก็มาที่จุด D มาเข้าที่ขั้วลบวงจรทำงานปกตินะ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สี่ ทำงานปกติครับ ต่อมาด้านล่างล่ะ ด้านล่างกระแสผ่านจุด C ผ่าน อาร์ สาม อ่าเข้าไปยังจุด D ครับ ก็ผ่านมายังลบ อาร์ สาม ก็ทำงานปกติ อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องต่อแอมมิเตอร์ระหว่าง x กับ อาร์ สี่ นะต่อแบบอนุกรม เพื่อที่จะให้ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม แล้วก็ อาร์ สี่ นะทำงานทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบได้เลยครับว่าข้อที่สามนะครับต่อแบบอนุกรมระหว่างจุด C กับ X ผ่าน อาร์ สี่ ตรงนี้อธิบายไว้นิดนึงเพื่อ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม แล้วก็ อาร์ สี่ ทำงานปกติอ่ะโอเคนะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็จะจบ